สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไฮไลท์วันนี้ครับยูไนเต็ดมีข่าวกับเซนเตอร์แบ็กคนใหม่นะครับ ในกรณีที่ทีมอาจจะต้องปล่อยแฮร์รี่แม็กไกวร์ออกไป หลังจบฤดูกาลนี้นะครับ และดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ที่มีช็อตฮือฮาช็อตสุดยอดในเกมระดับเยาวชนเมื่อคืนที่ผ่านมา ติดตามกันได้ในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับ ดูบอลกับแนทขอบคุณด้วยนะครับ กับ Suzuki Swift GL Next ครับ มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น ชุดแต่งสปอยเลอร์รอบคันนะครับ แล้วก็ชุดสติกเกอร์ GL NEXT Edition เต็มพลังกับเทคโนโลยีหัวฉีดคู่ DUALJET และแพลตฟอร์ม HEARTECT พบกันได้แล้ววันนี้ที่งาน Bangkok International Motor Show และโชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศนะครับ และขอบคุณด้วยนะครับกับ Grainey Granola Bar Plus อร่อยแคลน้อยเพิ่มโปรตีน และถ้าซื้อสินค้าที่ 7-Eleven ครบ 300 บาท สามารถนำใบเสร็จมาแลกของพรีเมียมได้ด้วยนะครับ สวัสดีวันโกหกครับ April Fool's Day ต้อนรับเดือนเมษายนนะครับ แต่ว่าข่าวในคลิป 5 ทีปีศาจแดงคลิปนี้ คือข่าวจริงที่มีรายงานจริงๆ ไม่ได้อำกันแน่นอนนะครับ เริ่มต้นที่บทสัมภาษณ์จริงของเอริกเทนฮากครับที่ยืนยันว่าอองโตนี่มาซิยานะครับน่าจะกลับมามีส่วนกับทีม ในเกมดวลนิวคาสเซิลวันอาทิตย์นี้นะครับ โดยที่เจ้าหมากเนี่ยลงเล่นเกมลีกนัดสุดท้าย ต้องย้อนกลับไปเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้วันที่ 14 มกราคมโน่นเลยนะครับ เทนฮากบอกว่าหมากเนี่ยซ้อมฟื้นฟูร่างกายมาตั้ง 2 อาทิตย์แล้ว เกมนี้น่าจะลงเล่นได้แล้วแหละ ส่วนมาคัสแรชฟอร์ดครับก็น่าจะฟิตพร้อมสำหรับเกมนี้เช่นกันนะครับ หลังจากที่กลับมาซ้อมเต็มที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ พูดถึงแรชฟอร์ดแล้วก็มีข่าวการพูดคุยสัญญาใหม่ของเขาเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกับดาบิด เดเคอานะครับ ซึ่งเทนฮากเนี่ยก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร เพราะว่าในความเป็นจริงก็คือเรื่องหลังบ้านเนี่ยเอามาเปิดเผยไม่ได้นะครับ เทนฮากก็บอกแค่ว่าเขาเนี่ยอยากเก็บทั้งแรชฟอร์ดแล้วก็ DKR เอาไว้ทั้งคู่เลยครับ ส่วนลุคชอก็มีการยืนยันจากผู้สื่อข่าวระดับสูงนะครับ อาทิฟริโซโรมาโนแล้วก็เดวิดออนสตีนนะครับผู้สื่อข่าว tier 1จาก The Athletic ซึ่งระบุว่าชอเนี่ยได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ 4 ปีกับยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สัญญาเดิมเนี่ยจะหมดลงในปี 2024 ครับ ก่อนที่จะมีการต่อสัญญายาวออกไปในที่สุดนะครับ แต่พอถามไปที่เทนฮากนะครับเขาก็บอกว่ายังไม่ทราบเรื่องสัญญาของชอครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับโรมาโน่ก็ยืนยันว่ายังไงชอก็ต่อชัวร์ๆแน่นอน รอเพียงแค่การประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นแหละครับ ขณะที่ความฟิตของแผงมิดฟิลด์นะครับไม่ว่าจะเป็นป่าเดฟมาเซลซาบิเซอร์และคริสเตียนเอริกเซนเนี่ยผู้สื่อข่าวไม่ได้ถามไปนะครับและเทนฮากก็ไม่ได้พูดถึงด้วยนะครับแต่ว่าซาบิเซอร์เนี่ยมาซ้อมรวมกับทีมแล้ว ก็คาดว่าน่าจะกลับมาช่วยทีมได้ในเกมเจอนิวคาสเซิลวันอาทิตย์นี้นะครับส่วนเอริกเซนก็ต้องรอลุ้นกันในเกมเจอเอเวอร์ตันวันเสาร์หน้าครับว่าจะกลับมาช่วยทีมได้หรือเปล่าครับเมื่อคืนที่ผ่านมาในเกมชุด U21 ของทีมนะครับมีช็อตน่าทึ่งของแดนกอร์ครับอดีตคู่หูในทีมเยาวชนของคอบบี้ไมนูซึ่งไมนูเนี่ยขึ้นทีมชุดใหญ่ไปแล้ว เมื่อวานเนี่ยกอนะครับได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีก 2 ที่ยูไนเต็ดชุดเล็กพบกับอาร์เซนอลครับปรากฏว่าแม้ว่าจะโดนนำไปก่อนนะครับแต่ว่าแดนกอเนี่ยก็พาบอลกระชากมาจากแดนตัวเอง พาไปถึงแดนคู่ต่อสู้นะครับล็อกตัดเข้ามาตรงกลางแล้วก็เปิดหยอดเข้าไปในเขตโทษให้มาเตโอเมจาครับเอี้ยวตัวยิงเข้าไปคือแฟนๆก็ชมว่าจังหวะยิงของเมจาเนี่ยสวยทีเดียวนะครับคล้ายกับจังหวะเอี้ยวตัวยิงแบบที่เวนรูนี่ชอบยิงแต่ว่าจังหวะการกระชากลำเลียงบอลมาจากแดนตัวเองของแดนกอเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะครับเพราะว่าพามาจากเขตโทษของตัวเองเลยไปถึงกลางสนามตัดเข้าในแล้วก็หยอดเข้าเขตโทษให้เมซ่าครับแฟนๆก็บอกว่าพาบอลมาแบบนี้ดูแล้วก็คิดถึงบรูโน่ เฟรนเดสยังไงอย่างนั้นเลยครับก็เชื่อว่าทุกจังหวะการเล่นอยู่ในสายตาของเอริกเทนฮากอยู่แล้วนะครับฉะนั้นก็ขอให้เจ้าแดนเนี่ยพัฒนาต่อไปครับไม่ช้าก็เร็วน่าจะได้ขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ในเร็วๆนี้ถ้าจังหวะและเวลาเหมาะสมนะครับวันนี้มีข่าวซื้อขายมาฝากกันทิ้งท้าย 2 ข่าวนะครับเริ่มที่สื่อระดับสูงจากฝรั่งเศส RMC Sport Tier 2 นะครับก็ระบุว่ายูไนเต็ดสนใจเคฟเฟรนตูรามครับกองกลางจากนีสมาเสริมทีมนะครับและเขาคนนี้ครับคือลูกชายของลิยองตูรามครับตำนานกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลกปี 1998 แล้วก็เป็นน้องชายของมาคัสตูรามดาวยิงของโบรุสเซียมึนเช่นกลาดบักด้วยนะครับตำแหน่งของเคฟเฟรนคือกองกลางตัวรับเลยครับเจ้าตัวมีสรีระที่ได้เปรียบคู่ต่อสู้เพราะว่าสูงถึง 192 เซนติเมตรแต่ว่าหลักๆเนี่ยเคฟเฟรนจะตัดบอลจากคู่ต่อสู้ด้วยการอ่านเกมโฉบเข้าพื้นที่แล้วก็ตัดบอลนะครับสถิติจาก FBref ก็บอกว่าตัวเลขในการตัดเกมของตูรามผู้น้องเนี่ยทำได้ 72 จาก 100 คะแนนซึ่งก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับแต่ว่าสถิติที่ทำได้ดีเช่นกันก็คือการลำเลียงบอลขึ้นหน้าการเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งรวมถึงการขึ้นไปยิงประตูแล้วก็ทำแอสซิสต์ครับฤดูกาลนี้เคฟเฟรนทำไป 4 แอสซิสต์กับอีก 2 ประตูในลีกเอิงให้กับนีสซึ่งก็ถือว่าไม่เลวเลยนะครับกับการยืนเป็นมิดฟิลด์เชิงรับของทีมครับเคฟเฟรนสามารถเล่นได้ทั้งการยืนกลางต่ำคู่หรือว่าเบอร์ 6 คู่หรือว่าดันสูงขึ้นไปเป็นมิดฟิลด์ตัววิ่งขึ้นลงหรือว่า box to box เบอร์ 8 นะครับ RMC Sport ครับระบุว่ายูไนเต็ดให้ความสนใจเคฟเฟรนเช่นเดียวกับไลป์ซิกนิวคาสเซิลแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ 40 ล้านยูโรหรือว่า 35 ล้านปอนด์ซึ่งก็ถือว่าไม่แพงเลยสำหรับการเสริมมิดฟิลด์ดีๆสักคนหนึ่งครับยังไงก็ต้องมารอตามข่าวกันต่อนะครับว่ายูไนเต็ดจะเอาจริงไหมหรือว่าแค่ส่งทีมงานไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกับเอเย่นของนักเตะเฉยๆแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือตรงที่สื่อระดับสูงอย่าง RMC Sport รายงานเองนี่แหละครับส่วนอีกข่าวครับมาจากฟุตบอลอิตาเลียนะครับซึ่งก็ไม่ใช่สื่ออิตาลีระดับสูงมากนักนะครับแต่ก็ฟังเป็นแนวทางไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับระบุว่ายูไนเต็ดเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจแพรชูสครับปราการหลังจากโตริโนชาวดัชวัย 23 ปีนะครับซึ่งชูสเนี่ยเป็นเซนเตอร์ที่เคยเล่นให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก่อนถูกปล่อยตัวให้กับโตริโนดึงไปใช้งานต่อด้วยสัญญาซื้อขาดเมื่อช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมานะครับที่น่าสนใจก็คือชูสเองเนี่ยเคยร่วมงานกับเอริกเทนฮากที่อาแจ็กซ์ด้วยครับฉะนั้นก่อนหน้านี้นะยูไนเต็ดเคยมีข่าวกับยูเลียนทิมเบอร์ซึ่งเป็นศิษย์ของเทนฮากมาแล้วนะครับก็ถือว่างานนี้ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่ายูไนเต็ดอาจจะไปลงเอยกับศิษย์เทนฮากอีกคนอย่างแพรชูสก็ได้ครับจุดเด่นของชูสอยู่ที่ความสูง 191 เซนติเมตรนะครับทำให้เขาเนี่ยไม่เสียเปรียบในเรื่องลูกกลางอากาศครับขณะเดียวกันเนี่ยจุดเด่นที่ค่อนข้างจะเหนือความคาดหมายของชูสก็คือการเติมขึ้นไปทำแอสซิสต์และการเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ด้วยนะครับส่วนการสกัดบอลและการเคลียร์บอลก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับรายงานก็ระบุนะครับว่านอกจากยูไนเต็ดแล้วเนี่ยก็ยังมีสเปอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลให้ความสนใจด้วยเช่นกันนะครับยังไงก็ลุ้นกันยาวๆครับสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเพราะว่าเชื่อว่าถ้าแฮร์รี่แม็กควายหรือว่าวิกตอร์ลินเดเลิฟคนใดคนหนึ่งจะต้องย้ายทีมเนี่ยก็น่าจะต้องมีคนมาแทนแน่ๆเข้าใจครับว่ายูไนเต็ดเนี่ยอาจจะตกเป็นข่าวกับคิมมินแจประกาศหลังจากนาโปลีเยอะหน่อยครับแต่คิดว่าเทนฮากเองก็น่าจะมองหาตัวเลือกอื่นๆเสริมมาด้วยเหมือนกันแฟนช่องแฟนเพจคิดเห็นอย่างไรอยากจะได้กองหลังคนใหม่เป็นใครถ้าแม็กควายย้ายจะต้องเป็นคิมมินแจไหมหรือว่าสนใจคนอื่นๆยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับแฟนเพจแฟนช่องครับเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมได้มีโอกาสไปร่วมเยี่ยมชมกิจกรรมของคาราบาวที่ชื่อคาราบาว Coach the Coaches ครับซึ่งจัดเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับโดยคาราบาวได้เชิญโค้ชที่อยู่ในการดูแลของ EFL มาฝึกสอนโค้ชไทยโดยแนวทางที่ว่าถ้าเชิญโค้ชมาฝึกนักเตะนักเตะอาจจะเก่งขึ้น 1 คนนะครับแต่ถ้าเชิญโค้ชมาฝึกสอนโค้ชด้วยกันอาจจะมีนักเตะไทยเก่งขึ้นอีกหลายพันคนเลยซึ่งตัวแทนโค้ชจาก EFL ก็ชื่นชมโค้ชไทยที่มาร่วมกิจกรรมนะครับว่ามีความตั้งใจมุ่งมั่นและก็มี passion สูงมากๆก็ขอขอบคุณกิจกรรมดีๆจากคาราบาวที่เชื่อว่าจะช่วยพัฒนาและยกระดับวงการฟุตบอลไทยในอนาคตด้วยนะครับทิ้งท้ายครับว่าถ้าชอบเนื้อหาของ 5 ทีปีศาจแดงนะครับดูบอลกับแนทรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนนะครับพวกเราขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับสามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอขอบคุณซูซูกิ Grainey และร้านอาหารทะเล 4 Bangkok